Oh baby Oh baby โฟร์แองจี้รวมพลังสุขสน ปุ้ยก็เป็นคนประหยัดดูแลน้องทุกๆวัน ไก่จังดูดีกุลสตรีปานนั้นก็ประจำผิดตรงไหน เจียมตัวใจดีนี่นานี่เองวิเพลงอะไรมันจริงๆต้องแดนซ์ให้เป็นไฟ กาละแม่ดำแต่จิตใจงามใช่ไหมไม่กลัวใครขัดใจเดี๋ยวโดน Oh baby แองจี้แองจี้จัดจัดดาแองจี้แองจี้สุดเหวี่ยงกันใคร แองจี้แองจี้มามาระไว้เศร้ากันกวนแสนสนอารมณ์ดี แองจี้แองจี้จัดจัดดาแองจี้แองจี้สุดเหวี่ยงกันใครแองจี้แองจี้มามาระไว้เศร้ากันกวนแสนสนอารมณ์ดี เศร้ากันกวนแสนสนอารมณ์ดี
วันนี้เสนอตอน หัวหน้าห้องฉบับปรับปรุง
สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่เช้าวันเปิดเทอมใหม่อันสดใสของโรงเรียนประถมแองเจิลอีกครั้งแหมหลังจากเรื่องวุ่นๆในตอนที่แล้วเด็กๆก็คงจะได้เริ่มต้นการเรียนกันสักทีนะคะโอ้โหดูสินั่งกันเป็นระเบียบเรียบร้อยเชียร์พยายามเข้านะจ๊ะเด็กๆ
เอาละจ้ะต่อไปเป็นชั่วโมงวิทยาศาสตร์นะจ๊ะ เออขอเชิญครูแจ้ได้เลยค่ะ
สวัสดีครับนักเรียนทุกคน
สวัสดีค่ะครูแจ้ คุณครูค่ะเมื่อเช้าครูทานอะไรเหรอคะ
เออก็ขนมปังไข่ดาวนะครับ
อยากรู้ว่าคุณครูกินอะไรถึงได้มีเสน่ห์บาดใจอย่างนี้ล่ะคะบอกหน่อย
เออคือ
เออพวกเธอเนี่ยพูดอะไรกันก็ไม่รู้อย่าไปแซวครูแจ้เขาสิจ๊ะ
นี่ถ้าเกิดมีใครรู้ว่าเราไม่ใช่มนุษย์โลกธรรมดาแต่เป็นซูเปอร์ฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรมแล้วก็ จะว่ายังไงกันบ้างล่ะเนี่ย แต่ตอนนี้เข็มขัดพลังของเราดันเจ๊งไปซะเนี่ยใช้พลังพิเศษอะไรไม่ได้เลยแล้วจะรับมือพ่อมดดูฮูยังไงดี คงมีทางเดียวนั่นก็คือเราต้องสร้างขบวนการสามอภินิหารขึ้นมาแทนเราซะแล้ว ว่าแต่เราจะไปหาคนดีมีฝีมือจากที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เออครูแจ้คะ
อ๋อครับ
เออเชิญครูแจ้เริ่มสอนได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
เอ้ยเขินนะคะ เอ้ยอุ้ยชนอุ้ย เขินนะ
งั้นเรามาเริ่มเรียนกันเลยดีกว่านะครับพวกเธอรู้ไหมว่าต้นไม้น่ะนอกจากการรดน้ำใส่ปุ๋ยแล้วยังมีปัจจัยด้านอารมณ์ที่จะช่วยให้ต้นไม้เติบโตได้ดีอีกด้วย
ต้นไม้นี่มีความรู้สึกด้วยเหรอคะเนี่ย
ใช่แล้วครับมีผลสรุปการทดลองออกมาแล้วอย่างถ้าเราเปิดเพลงให้ต้นไม้ฟังทุกวันจะช่วยให้ต้นไม้ต้นนั้นเติบโตเร็วกว่าต้นอื่นๆถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เรามาลองดูกันนะ
เอ๊ะ นี่มันเพลงแดนซ์นี่
ว้ายแย่แล้ว
ว้ายใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย
นี่แน่โอ้ยยายนีน่าเล่นเอาสเลเททั้งห้องเลยเหรอ
อ๋อนี่นี่มันอะไรกันน่ะ
ขอโทษค่ะ คือว่าหนูเป็นโรคบ้าจี้เพลงแดนซ์นะคะ พอได้ยินเพลงแดนซ์ทีไร ร่างกายมันจะเต้นขึ้นมาเองจนเป็นพายุอย่างนี้ล่ะค่ะ
เราเรียกกันว่าพายุนีน่าค่ะ
อืม พลังร้ายกาจใช้ได้เลยนะเนี่ย ถ้าควบคุมได้แล้วก็คงจะเป็นประโยชน์ไม่ใช่น้อย
แล้วเนี่ยจะทำยังไงกันดีล่ะคะ ห้องเล็กขนาดนี้
เออครูขอตัวไปธุระเดี๋ยวนะครับ พวกเธอช่วยกันเก็บห้องไปก่อนละหัวหน้าห้องช่วยแบ่งงานให้เพื่อนๆด้วยนะ
ค่ะ เออ งั้นกะละแมป้าปุ้ยกับไก่จังช่วยกันจัดโต๊ะจัดเก้าอี้นะจ๊ะ ส่วนพวกแพริสช่วยกันเก็บกระดาษกับหนังสือนะ ที่เหลือก็มาช่วยกันกวาดพื้นนะจ๊ะ
Oh my god ฉันไม่ได้เป็นคนทำห้องเละเทะซะหน่อยทำไมจะต้องให้คนอื่นมาเดือดร้อนไปด้วยล่ะเนี่ย ใครทำเละคนนั้นก็ต้องจัดการเองสิยะโอ้
นั่นสินั่นสิ
ไม่ได้ทำ
เรา
เก็บด้วยไม่ก็เก็บเองดีทำไม
ด้วย
ทำด้วย
ไม่ทำอ่ะงั้นเหรอจ๊ะถ้างั้นฉันทำเองก็ได้อะ
ไม่ใช่อย่างนั้นสินีน่า
ใช่ เธอเป็นหัวหน้าห้องนะ
พวกเราต้องทำตามคำสั่งของหัวหน้าห้องสิจ๊ะทำไมล่ะยะ ก็นีน่าเขาอยากทำเองก็ปล่อยเขาทำไปสิ no
ฉันทำเองก็ได้จ้ะ
ไม่ ทุกคนต้องทำตามที่นีน่าสั่งฉันฉันไม่ทำ
เราไม่ทำเราต้องช่วยกันสิ
ไม่ไม่ไม่ทำด้วยกันเถอะนะ ไม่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 ยังไงฉันก็ไม่ทำ
ค่อยๆพูดกันเถอะนะ อย่าตะคอกกันเลยนะจ๊ะ
ไม่ทำไม่ทำเรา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 ไม่ทำ
เออนี่มันเกิดอะไรกันขึ้นเนี่ย เธอเป็นหัวหน้าห้อง แต่ทำไมถึงปล่อยให้ห้องเละเทะไร้ระเบียบแบบนี้ ไม่มีความเฉียบขาด ไม่มีความเชื่อมั่น ไม่มีความเป็นผู้นำเอาซะเลย เธอทำให้ฉันผิดหวังในตัวเธอจริงๆนะนีน่า
ฉันทำให้ทุกคนต้องผิดหวัง ทำไมฉันถึงได้แย่อย่างนี้นะเนี่ย
โถเจ้าเด็กน้อยมานั่งเศร้าอะไรอยู่ตรงนี้
เอ๊ะ ใครอะ
ฉันอยู่นี่ ฉันรู้นะว่าเธอต้องการจะเป็นหัวหน้าห้องให้ดีกว่านี้ ฉันสามารถช่วยให้เธอเข้มแข็งขึ้นได้
ฮะ รู้ได้ยังไงคะ หรือว่าคุณจะเป็นเทพารักษ์จากต้นสารพัดผลมาช่วยหนูล่ะคะ
เออเออ คงงั้นมั้งว่าแต่เธออยากให้ฉันช่วยไหมล่ะ
อยากสิคะ แต่ว่าหนูยังนึกไม่ออกเลยว่าตัวเองจะเข้มแข็งขึ้นได้ยังไงอะ
การที่เธอไม่มีความเฉียบขาดไม่มีความเป็นผู้นำแบบนี้ก็เพราะตัวเธอมีปมด้อยเรื่องอาการบ้าจี้เพลงแดนซ์อยู่เลยทำให้เธอไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
ฮะ ดูเรื่องบ้าจี้เพลงแดนซ์ของหนูด้วยเหรอเนี่ย โหยศักดิ์สิทธิ์จริงๆ
ไปนั่นเนอะ เอาเถอะเอาเป็นว่าถ้าแก้อาการบ้าจี้เพลงแดนซ์ของเธอได้ความเชื่อมั่นและความเฉียบขาดก็จะตามมาเองการจะแก้ปมด้อยของเธอได้เธอจะต้องฝึกควบคุมร่างกายกับจิตใจให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ขั้นต่อไป ค้นหาเพลงในใจ คนเราจะมีเพลงที่ฟังแล้วอิ่มเอมสบายใจที่สุดฟังแล้วสามารถเพิ่มพลังให้กับเราได้นั่นละคือเพลงในใจแต่ละคนจะมีเพลงในใจไม่เหมือนกันเธอจะต้องค้นหาเพลงในใจของเธอให้เจอ อืมไหนเธอลองเต้นตามเพลงนี้ดูสิ
ค่ะ
อืม
โอ้ย ซ้าย ขวา
ไม่ต้องตกใจเต้นต่อไป นึกถึงสิ่งที่เราฝึกกันมาสินีน่า
ซ้ายซ้ายซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายขวาติ้ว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 
อย่ายอมแพ้สินีน่าเธอต้องการเปลี่ยนแปลงตัวเองไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย โอ้ยหมุนหมุนหมุนติ้ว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 ช่วยฮึบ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 โอ้โห นี่ฉันสามารถควบคุมร่างกายตัวเองได้แล้วเหรอเนี่ยกานิกาปู
อืมในที่สุดการฝึกก็เป็นผลสำเร็จ อันนี้ฉันขอมอบเครื่องเสียงชุดนี้ให้เธอเป็นของขวัญการจบหลักสูตร
ขอบคุณมากค่ะถ้าไม่ได้คุณเทพารักษ์หนูคงทำไม่สำเร็จไม่รู้ว่าจะตอบแทนบุญคุณยังไงดี
ไม่ต้องห่วงอีกไม่นานเธอก็จะรู้เองชวบ
คุณเทพารักษ์ เดี๋ยวก่อนสิแพริส วันนี้เวนเธอรดน้ำแปลงต้นไม้ไม่ใช่เหรอ
ฮะ งานกระจอกกระจอกอย่างนั้นน่ะนะคุณหนูอย่างฉันไม่ต้องทำเองหรอกอย่าฉันจ้างใครก็ได้ช่วยไปทำแทนให้ทีสิ จ้างเท่าไหร่อะฮะ กาละแม เฮ้ล้อเล่นนะ
แต่เนี่ยเป็นความรับผิดชอบของเธอนะ จะมาจ้างให้คนอื่นทำแทนแบบเนี้ยไม่ได้
ก็ฉันไม่อยากจะลดตัวลงไปทำงานแบบนั้นนี่นา และอีกอย่างนะถ้าจะมาบังคับฉันให้ทำนู่นทำนี่ไม่ได้
แพริสระวัง
โอ้ my god
แพริส พายุนีน่า
นีน่าควบคุมพลังพายุนีน่าได้แล้ว
เย้
นีน่าเก่งจังเลย
จ้า
โอ้ thank you มากนะนีน่าโอ้ งานงานเดี๋ยวฉันรีบไปรดน้ำแปลงต้นไม้ให้เลยนะจ๊ะ
เธอยอมทำเวรแล้วเหรอ
จ้ายอมทุกอย่างแล้วจ้า
งั้นอย่าลืมรดแปลงกุหลาบให้เยอะๆหน่อยนะ มันเฉาๆยังไงไม่รู้อะ
น้อมรับคำสั่ง งั้นฉันขอตัวก่อนนะจ๊ะ
เอ๊ะ
ทำได้ดี เธอรู้จักพัฒนาตัวเองได้ดีมากเลยนะนีน่า ต่อไปเธอต้องเป็นหัวหน้าห้องที่ดีได้แน่ๆ ครูภูมิใจในตัวเธอมากเลยนะ
เออค่ะ
นีน่าเจ๋งจริงๆ
เธอทำได้ยังไงเนี่ย เก่งจังเลย กาลิกาปู
อืม นี่ละสมาชิกคนแรกของขบวนการสามอภินิหาร
และแล้วความพยายามของนีน่าก็เอาชนะอุปสรรคทุกอย่างไปได้ คุณหนูๆคะ ขอเพียงแค่เรามีความพยายาม ความสำเร็จก็จะมารอเราอยู่ตรงหน้า อุ๊ย วันนี้เวลาหมดซะแล้ว ไว้ติดตาม โฟร์แองจี้ สี่สาวแสนซนกันต่อในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เจ้าทางนี้ไม่ว่านานนานแค่ไหน ต้องช่วยดูแลให้อยู่กับพวกเราตลอดไป หากวันใดเจอทุกภัย จับมือกันและกันไว้ไม่ยอมแพ้ จะไม่ทิ้งให้เดียวดาย